พระพเจ้าขอตั้งเจตนาวางจิตในกะให้ทานเป็นไปเพื่อประดับจิตเป็นบริคารของจิตให้ของที่พอใจและให้ของที่ให้โดยยากให้แล้วไม่คิดเอาคืนให้เพื่อละความตรณีอันเป็นมนทินขอให้ผลทานที่ประเสริฐนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เข้าถึงนิพพานในปัจจุบันและอนาคตการอันใกล้นี้เทิน ขอบุญและผลบุญแห่งทักษิณาทานนี้จงสำเร็จผลแกาาล่ญาติสาโลหิตทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้วเทวดาผู้อาศัยอยู่ในเรือนและเท้ามาหาราชทั้งสี่ผู้รักษาโลกผู้มียศคือหนึ่งเท้าทัตตรุสองเท้าวิรุณหกสเท้าวิรูปักสท้าเวสวรามหาราชจงเป็นผู้มีสุขมีความเกษม มีตนตึงความสุขเถิดสาธุสาธุสาธุ